ระยะเวลาเรียนเรียนหนึ่งวันค่ะครูบอกก่อนนะคะ นักเรียนครูที่ปังๆทุกวันนี้เรียนหนึ่งวันทุกคนนะคะ ไม่มีใครเคยเรียนถึงสามวันอ๋อมีท่านหนึ่งนะคะ ที่เรียนถึงสามวัน คือท่านอายุมากแล้วนะคะ อายุแบบ หกสิบเจ็ดสิบแล้วนะ อายุเยอะแล้วลูกก็เป็นคุณหมอนะคะ ก็เคยเรียนกันทั้งบ้านนะครูสอนให้สองวันนะคะสองวัน เพราะว่าวันที่ได้ครูไปสอนเขาปวดหัว ปวดหัวเขาคือเขาให้ครูสอนส่วนตัวเนาะเขามีอาการปวดหัวแล้วก็เหมือนเวียนหัว เพราะว่าเขาเครียดเนาะครูบอกว่าเอางี้ผ่อนคลายก่อนเนาะครูครูบอกก่อนนักเรียนของครูครูไม่อยากให้เครียด เพราะว่าไหนที่คุณเครียดแล้วมาเรียนอ่ะ คุณไม่ต้องมาเรียนนะคะ เพราะคุณกำลังแบบไม่รับอะไรแล้วเคยเห็นไหมคะวันไหนที่เรามันเครียดมากอ่ะ ให้พระมาเทศหรือใครมาเทศนาเราก็ไม่อยากฟังอ่ะ เพราะความเครียดเรามันเยอะนะคะครูอยากให้ทำใจสบายๆครูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรวันนี้เรียนแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเรียนใหม่ ครูก็ไม่อยากคิดแบบซีเรียสอะไรมากนะคะ เพราะว่าตอนนั้นที่ไปสอนอยู่ชลบุรีละเออบ้านครูอยู่ศรีราชาก็มีไงคะครูไปสอนไปเหมือนไปหาลูกเนาะแล้วก็ไปสอนท่านด้วยนะคะ เออท่านก็อยากเรียนกับครู เพราะว่าเขาเคยเรียนที่อื่นมาแล้ว แล้วก็แค่สักเป็นนะคะ แต่ดูลายมือไม่เป็น การสักอะมันง่ายค่ะนะคะ ใครจะทำไงก็ได้ถูกไหมคะ แต่การทำให้ถูกต้องอะค่ะ มันยากนะคะ ท่านก็ไม่อยากทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้กับลูกค้าของท่านนะคะ ท่านก็มาเรียนครูก็โอ้ขอบคุณมากๆเลยที่รักลูกค้านะคะ แล้วก็คิดคิดแบบหวังดีกับลูกค้าจริงๆ เพราะบางคนอะทำเพื่อเงินจริงๆนะ <laughs> ทำเพื่อเงินกันจริงๆ ยิงแต่แอดอย่างเดียวนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่องมงมงาย เอาง่ายๆว่า ครูสอนนักเรียนครูเสมอว่าครูไม่สอนให้คุณแค่รู้อย่างเดียว ครูสอนเรื่องสติ เมื่อคุณมีสติคุณก็จะมีปัญญา เพราะคุณมีปัญญาคุณก็จะเห็นทางออก ไม่ต้องให้ใครมาบอกคุณหรอกนะคะนะคะ ทางออกเป็นสิ่งที่เราต้องรู้เองนะคะ อันนี้เราต้องรู้เองเลยนะคะ ก็ดีใจกับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มาเรียนนะคะ เพื่อแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ตรงโจทย์จริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ตามทำตาม pattern นะคะทำตาม pattern นี่มันน่ากลัวจริง ๆ นะคะทำไมถึงเข้าใจคะว่าเขาต้องการอย่างนั้น เหมือนเราตัดเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เราต้องการเสื้อผ้าที่พอดีตัวเราถูกไหมคะ ถ้าเราตัดให้ทุกคนเหมือนกันหมด มันมันจะสวยเหรอคะ มันจะพิเศษเหรอคะ เออนะคะ มันก็ไม่ใช่ของพิเศษเลยคะ มันก็เป็นของโหลใช่ไหมคะ เออนะคะ การออกแบบลายมือครูว่าควรออกแบบตามรากบุญใช่ไหมคะ ถ้าเขาไม่มีบุญใด ๆ เลย เราควรใส่ให้นิดหน่อยก่อนไหมคะ เหมือนอะคนไม่สวยเลยอะอยู่ดีคุณทุบหน้าเลยอะมันดูเจ็บปวดมากทรมานมากไหมคะ เออ ครั้งแรกก็ลองเสริมตาก่อนไหมคะ พอเริ่มตาสวยแล้วค่อยเสริมจมูกไหมคะ หรือพอจมูกสวยแล้วค่อยทำปากไหมคะ หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือค่อยๆทำนมไหมคะ คุณจะทุบทั้งร่างกายเขาทีเดียวคงไม่ใช่ เพราะจะเขาจะทนพัดพิษพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะ แล้วเขาก็ต้องตายนะคะ ด้วยพิษบาดแผลนั้นนะคะ ระยะเรียนของครูหนึ่งวันเท่านั้นค่ะนะคะ ถ้าหลงรักครูหนักมากนะมาเรียนกับครูปังทุกคนจำไว้เลยค่ะ